ผมเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอยู่หลายครั้งนะครับเรื่องของ น้องเจนนะครับ เด็กสาว ที่คลองหอยโข่งนะครับแม่ค้า ที่เก็บของเก็บผลผลิตในชุมชนเนี่ย ไปขายในเมืองหาดใหญ่นะครับสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ต้องขยันนะครับ ผมเห็นว่าถ้าหากว่าชุมชนอื่นๆนะครับ มีคนในชุมชนเหมือนน้องเจนเนี่ยที่คิดไปเก็บผลผลิตในชุมชนไปเก็บ พืช ผลไม้ ผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็นำไปขายให้กับชาวบ้านในชุมชนนะครับนี่นำไปขายในหาดใหญ่ใส่ไปเต็มรถพ่วงนะครับ ถ้าทุกชุมชนเนี่ยนะครับมีคนแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปขายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วยกันกระจายสินค้าจากในชุมชนได้เยอะทีเดียวนะครับแต่คนที่ทำแบบนี้เนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวไปคุยกับน้องเจนนะครับน้องเจนบ้านช่างแก้วตำบลคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับน้องเจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องเจน เล่าให้ฟังหน่อยนะครับคิดว่าท่านผู้ฟังจำนวนไม่น้อยล่ะนะครับรู้จักน้องเจนแล้วนะครับเพราะว่าพี่วิชาญเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆน้องเจนไปเป็นแม่ค้าได้อย่างไรนำของจากหมู่บ้านนำของจากในชุมชนเนี่ยไปขายนักท่องเที่ยวมาเลไปขายอยู่หน้าห้างลีการ์เด้นในหาดใหญ่เนี่ย ไปขายได้อย่างไรที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือเริ่มแรกนะคะ ก็คือเป็น เกษตรกรอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ก็คือขายอยู่ทุกปี แล้วก็ พอดีน้องสาวทำงานอยู่ที่วัดสัน ที่แถวโอเดียนนะคะ ก็เลย นำออกไปขายน้องสาวก่อนแรกๆน้องสาวสั่ง แล้วก็ฝาก ให้เพื่อนๆแถวๆข้างๆฝากซื้อ แล้วก็นำออกไปขาย พอออกไปขายอีกคนก็สั่งเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการขายที่นั่น
ครับ
ก็
วันหนึ่ง
ตอนนี้ก็ มีลูกค้าติดเยอะค่ะ ลูกค้าประจำเยอะมาก
ครับ
วันหนึ่งมังคุดลองกองก็เยอะค่ะ วันหนึ่งประมาณเกือบ10 เข่ง ช่วงนี้
โอ้โห
แต่ว่าผลผลิตเริ่มน้อยแล้วตอนนี้มีแต่ลองกองมังคุดหมดแล้วทุเรียนหมดแล้ว ทุเรียนจะขายดีมากเลยค่ะเพราะว่ามาลีชอบ
ครับ ครับ น้องเจนเนี่ยนะครับขับรถใช้รถพ่วงข้างท่านผู้ฟังครับก็ใช้รถพ่วงข้างเนี่ย ขับมาจากคลองหอยโข่งขับมาคนเดียวแล้วก็มาหน้าร้านวัดสัน อยู่แถวแถวตรงกันข้ามกับห้างโอเดียน ที่ถนนคนเดินนะครับถนนคนเดินหน้าห้างเทนทรัลหน้าห้างลีการ์เด้นตรงจุดนั้นแหละแต่น้องเจนจะไปจอดอยู่ที่ หน้าวัดสันนะครับก็จอดรถพ่วงข้างแล้วก็ขายไปเรื่อย เราขายหนึ่งคันรถพ่วงข้างเนี่ยนะครับหนึ่งคันรถพ่วงข้างนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยนะครับเราขาย ได้สัก เท่าไหร่ยอดขายในหนึ่งคันรถพ่วงข้าง มันจะไม่เท่ากันในแต่ละวันเนี่ยและนักท่องเที่ยวเนี่ยมาปอกกินมากินตรงนั้นเลยบรรยากาศเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยน้อง
ก็คือ วันหนึ่งมังคุดกับลองกองมังคุดวันหนึ่งประมาณ4 เข่งค่ะที่พาไปแล้วก็ ลองกองประมาณ2 เข่งมีลังสาดด้วยแล้วก็มี สละ สุมาลีอีก1 เข่งแล้วก็มีทุเรียนอีกครึ่งพ่วงข้างก็คือพยายามพาไปให้จุรถที่ทำได้ก็ขายดีวันหนึ่งเกือบหมื่นค่ะได้
อืมครับ
ล่าสุดที่ขายได้เยอะกว่าเพื่อนก็วันนั้นหมื่นพัน เกือบ12,000
ครับ
เยอะกว่าเพื่อนเลย
นะครับ ครับ
ขายดีมาก
ก็สร้างงานนะครับก็สร้างงานก็ขายสินค้าให้กับชาวบ้านในชุมชนได้วิธีการไปตระเวนเก็บผลผลิตจากในชุมชนเนี่ยนะครับน้องเจนใช้วิธีการไหนนะครับแล้วก็เห็นน้องเจนไปขึ้นเองนะครับน้องเจนไปขึ้นเองไปเก็บเองนะครับบางทีเจ้าของสวนก็ไม่ได้อยู่ในสวนแต่น้องเจนก็เดินไปเก็บผลผลิตได้เองเนี่ยกระบวนการทำงานในพื้นที่ทำอย่างไรเราไปขึ้นเราไปเก็บเราไปเหมาต้นเป็นอย่างไรครับ
ค่ะก็คือ เจนเป็นแม่ค้ามานานแล้วเมื่อก่อนขายอยู่แต่ในหมู่บ้าน ขายรับแล้วก็มาขายตามหมู่บ้านตามบ้านทั่วไปโพสต์ลงโซเชียลบ้างลงเฟซบ้างอะไรบ้างก็ ขายไปทั่วค่ะไปส่งบางทีก็ จะมี พวกเพื่อนๆอะไรแบบนี้ค่ะทักมาแล้วก็ส่งไปให้แล้วก็เริ่มสนิทจาก คนในหมู่บ้าน เริ่มสนิทกันแล้วก็รับของเขามาตลอดเขาก็เลยเริ่มไว้ใจเพราะว่า เขาเห็นว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยไว้ใจ ให้เก็บอะไรได้
ครับ
ก็
เรา
ค่ะก็คือ สนิทส่วนมากจะสนิทกันกับเจ้าของสวนซะเยอะเขาก็ไว้ใจ ซะเยอะค่ะ
ครับ ในการไปซื้อเนี่ย เราเอาของมาขายก่อน หรือว่าเราขายเสร็จแล้วเราเอาเงินไปจ่ายให้กับเจ้าของสวน เราใช้วิธีการไหนครับ
ค่ะก็คือมีทั้งสองแบบค่ะก็คือ ทั้งจ่ายสดแล้วก็เก็บมาขายก่อนค่ะถ้าเจ้าของสวนไม่อยู่ไม่ว่างหรือว่าติดธุระก็ไปเก็บเอาเองเลยแล้วก็ เอามาชั่งน้ำหนักแล้วก็จดไว้ว่าได้กี่กิโลแล้วก็ค่อยเอาตังค์ไปจ่ายก็คือโทรบอกว่าได้ประมาณนี้บางทีก็ถ่ายรูปส่งไปในไลน์ให้เจ้าของสวนดูค่ะว่าได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ กี่กิโลก็จดแล้วก็ชั่งแล้วก็ส่งให้เขาไว้ดูแล้วก็เดี๋ยวเรื่องเงินก็พอขายหมดแล้วก็เอากลับมาจ่ายอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับนะครับนี่มุมหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังคือมุมของ ความซื่อสัตย์นะครับจะเห็นว่า น้องเจนเนี่ยไปขึ้นเองในสวนนะครับโดยที่เจ้าของสวนไม่อยู่นะครับแล้วก็ชั่งกิโล ถ่ายภาพส่งไปให้เจ้าของสวนดูนะครับขายเสร็จก็นำเงินไป จ่ายให้กับเจ้าของสวน ส่วนต่างก็เป็น กำไรที่เป็นค่าแรงค่าเหนื่อย ของน้องเจนนะครับที่ไปขึ้นไปเก็บแล้วก็นำไปขายเนี่ย รูปแบบ การขายแบบนี้เนี่ยนะครับ หลังจากฤดูการผลไม้หมดนะครับเดี๋ยวทุเรียนหมดลองกองหมดเนี่ย น้องเจนจะหาสินค้าหาผลผลิตประเภทไหนมาขายต่อครับจากบ้านของน้องเจนจากคลองหอยโข่งเนี่ย
ก็แถวบ้านตอนนี้ก็มีพวกกล้วยพวกส้มโอ ก็มีบ้างค่ะก็เสริมไปเรื่อย ในชุมชนก็มีสละอินโดอีกเจ้าหนึ่งแล้วก็ส่งขายอยู่ในห้างเซ็นทรัล พี่สาวทำอยู่แล้วก็ส่งไปขายแล้วก็เจนก็รับไปขายอยู่ค่ะลูกค้าก็ติดใจตอนนี้ก็จะ มีผลไม้สดจากสวนแล้วแต่ค่ะว่าจะมีอะไรออกมาแล้วก็จะนำไปขาย ให้กับลูกค้า
ครับ เราไปยืนขายอยู่ที่หน้าห้างแถวนั้นเนี่ยไม่มีปัญหากับเทศกิจไม่มีปัญหาเจ้าหน้าที่อะไรไม่มาไล่ไม่มา อะไร เขาให้ขายได้
มีครั้ง หนึ่งค่ะมีครั้งหนึ่ง มีเทศกิจมาไล่ตอนนั้น เริ่มขายดีอาทิตย์เล็กๆอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งไปขายแล้วก็มีเทศกิจมาไล่ค่ะแล้วก็ ประมาณว่า มีน้องสาวทำอยู่ตรงนั้นหน้าห้างวัดสันปกติเขาจะไม่ให้มีคนขายแต่ว่าด้วยความที่ว่า ขายไม่ได้นานเพราะว่าเอาไปแล้วก็ขายแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงก็ขายหมดแล้วก็กลับเขาก็เลยใจดีเขาก็เลยให้วางขาย เพราะว่าไม่ได้นั่งแช่อยู่นานๆ
ถ้าหากว่ามีสวนเกษตรในพื้นที่อื่นๆในอำเภอนาหม่อม ในอำเภอข้างเคียงเนี่ย ถ้าเขามีผลผลิตแล้วเขา ให้น้องเจนไปซื้อมาขายไปเก็บมาขายด้วยเหมือนกับที่ทำอยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งเนี่ยน้องเจนจะไปดูไหมจะไปรับไหม
ถ้าไม่ไกลเกินก็ไปค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เจนยังไม่มีรถ กระบะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงนั้นก็คือกำลังมองอยู่ว่า จะซื้อแล้วก็จะได้ หาผลไม้มาขายก็รับค่ะ ตอนนี้กำลัง
รัศมีสักกี่กิโลได้ที่เราสามารถที่จะ ขับรถพ่วงข้าง ของเราเนี่ยไปรับได้รัศมีสัก จากคลองหลามาหาดใหญ่เนี่ยกี่กิโลได้
ประมาณ30 กิโลค่ะ
ก็แสดงว่า30 กิโลสัก20 กิโลจากหาดใหญ่เนี่ยเราก็สามารถ ไปรับได้ถ้าพื้นที่ไหนมีผลผลิตทางการเกษตรอย่างนั้นไหม
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
ก็ไปได้จะนะวันก่อน
ท่านผู้ฟัง
ก็ให้น้องสาวมาส่งวันก่อนว่าจะไปรับแต่ว่าน้องสาวเป็นห่วงเขาก็เลยเขาเอามาส่งเองไปได้ค่ะถ้ามี
ครับ
เพราะว่าเจนขับรถ
ถ้าใคร หรือว่าถ้าใคร เก็บใส่รถกระบะที่มีอยู่แล้วก็มาส่งให้น้องเจน ไปขายต่อให้เนี่ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับท่านผู้ฟังครับ เบอร์โทรศัพท์ของน้องเจนนะครับผม ประกาศผ่านรายการนะครับไปหลายรอบ 063 350 6640 นะครับ 063 350 6640 นะครับใครอยากจะ ขายของเหมือนที่น้องเจนขายเนี่ย พร้อมที่จะ ช่วยแนะนำคนอื่นไหมพร้อมที่จะสร้างให้มีน้องเจนคนอื่นๆใน อำเภออื่นๆของสงขลาจะได้ช่วยกันขายสินค้าเกษตรสินค้าชุมชนเนี่ยซึ่งขายแบบนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับเป็นการขายเชิงรุกนะครับเป็นการขายที่บุกไปถึงตัวลูกค้าแล้วก็สินค้าคุณภาพขายไม่แพงนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติยังชอบเลย น้องเจนยินดีที่จะแนะนำหรือว่า ทำให้ดูไหมครับน้องเจนครับ
ค่ะยินดีค่ะ มีอะไรก็สอบถามได้ค่ะ เดี๋ยว
ครับผม
จะแนะนำ ค่ะ
ครับตามเบอร์นั้นท่านผู้ฟังครับเบอร์ของน้องเจนนะครับขอบคุณน้องเจนมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุย เผยแพร่เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับในวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้ฟังครับ <coughs> เป็น เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ไม่เลือกงาน ทำงานอย่างแข็งแรงทำงานอย่างแข็งขัน นะครับ ไปขึ้นเองไปเก็บผลผลิตเอง แล้วก็ใส่รถพ่วงข้าง แล้วก็มาขายในหาดใหญ่ น้องเจนบอกว่า กำลังมองหารถกระบะอยู่ ท่านผู้ฟังครับ ขายวันละ 10,000 บาทขายวันละ 8,000 บาทนะครับน่าสนใจนะครับ กำไรน้องเจนได้แน่นอนนะครับวันละ 1,000 2,000 เนี่ยนะครับเก็บหอมรอมริบไว้นะครับ เดือนหนึ่งก็ได้นะครับเหลือสัก 2-3 หมื่น ไม่กี่เดือนนะครับน้องเจนซื้อรถกระบะได้อย่างแน่นอน น้องเจนสามารถมีรถกระบะไปซื้อของไปเก็บของขายอย่างแน่นอน น่าสนใจแล้วคนแบบนี้ ไม่มีวันยากจน คนแบบนี้ไม่จนไม่อด อย่างแน่นอนท่านผู้ฟังมีแต่ร่ำรวยมีแต่มีฐานะที่ดีขึ้น